ตปศ๒ครับเทวกายาผีกันตาเจวิชาณเถถีโคเตจาตถัปมกะลุงสุตตะพุทุถศาสานังเจสามปุตตปาจุรงยะนางอมนุสานาทัศนังอภิเกสะตมาทาคุณตาสังอัศสาเจลิงเสตังเอเจสหัสานังอมนุสานำมาสสงอภิเกนันตมาทาคุณทิสาสัพพะบุตตาอาหุนตาจนราภังอภิญญายาวะกิทธวานาจักุมารเโตอามณีสาธา สาวเกศศาสนาเลติเทวะกายาปิงันตาเดวิชานาฐพิกขุโยห์หังคิดใจชามิกิลาหีอนุภู菩萨สัตสหัสสาวยาขาปุมากะปิลาวาต้วอิทิมันโตชิตมันโตวันนมันโตสังติโนโมนัมนาภิกขะมุงภิกขุนังแตม่จิงวนังสัตสหัสสาวิมโอตายาขานานาตววนิโนอิทิมันโตชิตมันโตวันนมันโตสัตติโนโมนัมนาภิกขะมุงภิกขุนังแตม่จิงวนังสาตาคิลา သေသာသာဟေမဝတ္တယာသနာနာတဝန္နိနောဣတိမန္တောရှိတ္တမန္တဝနံဝန္တောသတိနောမနာဘိကမုန်ဘိကုဏံကမေတိမေနဧတိဧတောသာဟသာယသနာနာတဝန္နိနောဣတိမန္တောရှိတ္တမန္တဝနံဝန္တောသတိနောမနာဘိကမုန်ဘိကုဏံကမေတိမေနဝေသမိတောပန္ထာယသနာနာတဝန္နိနောဣတိမန္တောရှိတ္တမန္တဝနံဝန္တောသတိနောမနာဘိကမုန်ဘိကုဏံကမေတိမေနကုံမီရောလာချေဖိုရဂူလာသနိဝေသနာမိယောနသတသန်သံဟေ คาธิตหาสังยาขายนางไปลูก ไปรูปาสติกุมิโลราชาเหตุโสก็อาคาสัมมิงเองวะนางปุริมันในทางราชาตะละโตภาษาสติขันนะพระนางอธิปติมหาราชาอะริโตปุตตาตบาวีเนนามะมหาปราชิมนโตชิมนโตวันมนโตสติโนมะธัมมานาธิก็มุงภิกขุทั้งกําติงวะนางกะสีนันในทางราชาวิลโหก็ตะภาษาสติโคมันท่านพระนางอธิปติมหาราชาอะริโตปุตตาตบาวีเนอะมามะปะลาที่ติมนโตชิมนโตวันมนโตสติโนโมโรมนาัมปิกะมุงภิกขุทั้งสัมมิงวะนางปะ มันเดชสังราชวิโรปโคปัะติยขนงอจิปิมหาราชาสาติโสปุตตาปิตาสะวินอมามหาปราอิทีมันตืมันโตวันนมโตราหินนม้นอภิกามุงภีคูนังมิติงวันะัอุรันเดชสังราชวโรตัสราติยขันนอิปิมหาราชาสาติโสปุตตาปิตาสวินอมามาปราอิทิมันตมันโตวันนมโตราหินนมนภิกามุงภีคูนังสมิติงวันั้ปุามิสังตะลาลาโถหากทากินเนนวิลุณห ปัจจเมนวิโลกักขโอเวโลอุตฺตลํ हि สํฆาตถาโลเตมหาสาสัมปตฺตาจโสสีสานธาลมานาธํทุเนคาปิโรวะทเวทายธํมายาวินโยธาตาโกวันเนนิกาละธํมายากุเถนตุเวเตนุวิภูเนเตนวิภูตวิภูตอสาจแนนอกามเสโถสกิณุมันธุนิมานธุจาปนะโทโอปอมนโยจะเทวสูโสจะมจริจิโสเหโนจะคันธาโพนุโลดาชาสนุสภโว อาคูบันจะศิโภติวติมมะลูสุยวัชสาไอเจจันเนจราชาโคนาภาสาลาจุปิโมัมานาภิขะโมภีกูนังสมิจริงวนังอาคูปาูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตติกากรรมลาสัตลาอาคูปายาภาสาสายาจิพิยาโมนาตัตตลาถาจักคูอาคูนาฆะยาสาติโนเอราวันโนมหานาโคโสภะคาสมิริงวนังเยนาคันาเชสหตาลันติสิภาดิชาปะคีมิสุจัจกคูเวหายาสา เดวนาชาป่าธาจิตราสุันในติเตสนะมังอภัยันตธานาคราชาสัมมาสิ สุปันนตโตเขนมะมะกาสิผู้โทสอนหายู่วาจาหิบโหยันตานาคาสุปันนาธารมากลงสุผู้ทังศิตาเชลหัดเทนะสมุทาตุลาสิตาพาโดโลวัสวัเสติที่มันโทสาติโนก้าแล้วกันชาวมหาวิสมาสุลาธานเบคาสาวิปจิเตสุจิจิจะปะหาระโูนัมุจิสาวตสัตันจะบผลิปทานังสาวเพศเวรอยนถนะมะกาสันนัยหิตวาพลิงเสนังลาอุปธรรมป้าขม ธรรมโยธาในพาท่านเตปีคูนั่งสามิตจิงว่านางอาโปเจเทวะปฐวีเตเทโชวายโยตถาขมุงวะลุนาวรลุนาเทวาโสโมตหาสาสามตากาุนากายิกาคูเทวายทาสโนเสเทถวทากายาสพินานตวันิโนยิมันโตชิตมันโตวันโนมันโตตาสโนมโมนัมานาสิกะมุงปีคูนั่งสาิตจริงวนาง เป็น hm. ูจะเทววาสาลีจะสมาจตุวมาจันทโสกนิสาเท่าจนะมาโูบุลาคิตาุยาโสกนิสาเทวาิรยามาโูบุลาคิตานาขัตานิบุลาคิตาวังอาคูมันทวะละหกัสุนเน่โวเโตโกบาคบรินเทโตเเระากายาสาธินานาตะวันนิโนอิทมันโตชิมันโตวันนันโตาจินโมทมานาภีก้ามุงปีกูนังขมิตริงวะนังอาถาอูสาวูเจวะชะลมาคิสิขาเรียว่าลีจกาเจโรชาจตุมาภูพนิพาติโน බලිනාසා තම ආජාතිතෝ චානේසස්සා සෝරේයාරුචිලා අහෝ අහෝවසෝනි සිනෝසදේ සේයතගායසෝපි නානාදවනි නුයිද මන්තෝච මන්තෝවන මන්තෝසදේ සිනෝමතර මනා අපේක මොපි කුනා හෙමිකෝනා සමානාමහා සමානාමනුසාමන සුතමා පිටාපතුතිකා කුවා හෝමනෝ カロマトゥリタアタープンユティワイチェロヴィタワティノパラカナカラハアプティワティノペティラカヤラフェナナタワニヌイティマントシドマンドワナワンドワサティノモトマナブリカムビクナミテグナトゥカカルマルマナフウェカナササワタダハヤハサモハアプティワリチャカナサタマタハラカチャミタカジャピノタニャアカーバトゥノヨイサ အဘိဝါသတိဟစေစေဟာကာယာသပိနနာတဝနိနိုဣဒ္ဓမန္တောဇိမန္တောဝနမန္တောခသိနောမဇ္ဇမနာပိကမုပိခုနံထမီတိင္ကနော ကေမိအရိယတယာမကတ္တကတေသတိယောသမ္ပိတ္တကလမေထာသို့ဒိနာမံဂျာဇဝဠံနိမာနေနောအားပုဝတာပုဗေနိမနရဒေတေတာတကရာသဗ္ဗေနာနာဇဝဝနိနောဣတိမန္တောဣမန္တောဝနံတောသတိရောမောရမနာပိကမုတ်တိကုနံအတိကင်းဝနသထေတေเทဝနိกายာသဗ္ဗေနာနာဇဝဝနိနောညာမနေယေနအဖိုင်းဖုန်ရေတံငယ် ไศษัาสะปวุทธชาปวทธชาติจิมังคีลังโอขัตินามนาสว่างทะเคมฆคัตลังนาคังจันทัวาสิทาติตังตุปามาเปรมมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสาสันนังขุมาโลติโสจะโสปะคาสมิธิงวันังถาตะปัมมโลก้านังมหาพรมาวิติสติอุบาปพโนชิติมันโตภิดธรมากายโยทาติโตทัสเสศอิสระอังคุปเจโกสวัติโนเตสัมจะ ကဲ့တော့အားအားဟာလီတော့လေမလီတော့တယ်တော့ဆက်ဖေးဘီကန်တွေပေးနေတယ်ဝေသမမန်တီမန်ဟေနာပီကာမီပါတာခန်ဟရမန်ဒီယင်းဒါသနာဌာပနကံတာခေန္နပန္ဓမသူ சமந்தா பலிவாளே தேமாவோ முஞ்சி தக்கோதி நுஜேதத மஹா சேனோ கான சேனாம் அபேசயி பனினா தர்ம ハ சரங்கதவஹன பேனோ பங்கதபூ ஸகோமே கோதனயன் தோ சவிச்சுகோததா ஸோபயுதோ வதி சங்குதோ சயமசேதன் சசபா விஞாயவோ கிதவனா சபமா தோ அமதி சatthாவகே சாரனே ரதேமா சேனா பிகந்தாதி விசனாதி கோ தேதா தபமா கலுந்தி தோவ குதா சசதனா วีตราชีบาก้ามูนีสองโลกมังพีอินเชยุงสัพเพวิสาสังฆามาวิอิตายสัาตินโมทันติสามภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติสิบห้ามงจากควานใหญ่คือเดชทิมัติเตโชเสสิทิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาคุณยาธิกาและศาสัพพันตาลายยะนิววะแลนะสมมาทัสสะโพตอหะโตสมมาสัมพุทัสัตวะติงสมมาหาปุริสารักขณานุภาเวนะอสิทยานุพยัญชนะหนุภาพเวนะอจุตตารัตตังมะ อัตถุตะละสัตตะมังคลาอนุภาเวนะฉัพันนันทิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปายะมีตานุภาเวนะทัสสะอุปปาละมีตานุภาเวนะทัสสะปาระมัตตปาละมีตานุภาเวนะสีระสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยะธรรมานุภาเวนะเจตุลาสิติถอธรรมขันนานุภาวนะนวโรหะตะละธรรมานุภาเวนะไอทังขีกาวะขันานุภาเวนะ อาถาสมาปฏิยาณนุภาเวนะเจ้าพิญญาณุภาเวนะเจตุสัจจะญานณุภาเวนะทัานล่อภะละยานาณุภาเวนะสัพพัญญาญานณุภาเวนะเมตากรน้ำนามิจตาวิคานุภาเวนะสัพพะวิจตานุภาเวนะรัตนะตยาสสาลนาุภาเวนะจุยหังสัพโลคโสกุบะเทวทูขโทมนาสุบายาสาวินะสันตุสัพพันดารายาเปรินะสันตุสัพพนนาคาปาจุยหังสามิสันตุชิกายุตตาจุยหังโหตุสัตวัสตาชิเวนะสัมังคีโกโหตุสัพพทาอากาจ ปับพระแตวนะ่ว่านักภูมิคังคา,า,าัะหาสมุทาระคาาเทวตาสัทธาทุมเมนณรักขันขตุ วันดูสอบมมงคขาลังเราขันดูสอบปวัตวาตสานงวนาสตรตีวันดูเตวันดูสอบพมงลังเราขันดูสอบประวทตว่าตบัถมาในข้าววนาาสตรตวันดูเตวันดูสอบพมงคล่งราขันดูสอบปวาตสอตังก็อนุข้าววินาาตสติเพราะวันดูเตวันดบพมงคา่างเรันดสบปฏิวัติว่าตาสอบภันักนุ้าวนาศาระิต he ิเาะวันดูเตวันดูสอบพมงค์ข้าระ่าปราันดูสอิัตวาตาสอบภั ที่กประเทกานแล้ทศขาดาอธิตังนะนาอธิตังนะอธิตังนานะวเขมรยนะปฏิตังเห็นนาคตังบุคคลไม่คนในึ่งที่เรที่ลงแล้วไม่คนหวังถึงที่ยังไม่มาถึงจะทัดอธิตังมหินันตังอปัตตัญจานี่อนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุบันนัจยโยทำมังตาถาตถาวิปัสสติฐานังี่นางสังผู้ปังทังวิธรรมมักนุพะรหาเยก็บุคคลใดอิจฉรทำปัจจุบันไม่ง่ายง่ยไม่ขันแข็ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพงเป็นธรรมนั้นนน่นองให้ผูโบงเทินอาเชวะกิจามาตาปังโคชัญยามะนังสุเวตุนทความเพียในวันนี้แหละใครเราเจอู้คมทางในวันพุ่งในที่นูสังฆาลเจน้ำหาเศนน้ำมัจุนาเพราะว่าความสับเพียนกับมาจุนาที่มีเศษในใดนั้นย่อไม่มีเราทั้งหลายเอวังวิหาิปาตงโหรฤทธมางงเวทโตติันโอา ทำไม่ผู้ต้องงบเขาไวได้บวกลนผู้ม,มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันทา,างว้งวันแลกลางคืนนั้นได้ว่าผู้มีราตินหนึ่งเจริญด้วย,รย,ยประการเช่นนี้แล้ิเจ็ดอภินหาบปัจเจเบคณะพระธะตแค่ลทโมไม่หินะนาตีโตเรามีความเกิดเป็นธรรมดาจะล่วงพนความเกิดเปนไม่ได้เวาที่ทมมํโมไม่หิเวลาช่นนั้นตีโตเรามีความายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตาดเป็นไม่ได้เพราละทํโมไม่หิอน้าตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายนไม่ได้ สหิเมบเเหม่นาบหตนาพอรู้นาพอรู้ังจเราเป็นเนดาแต่องได้ผลักจากของเราหมจะได้ใจขึ้นไปความรักของผมมีกรรมมาทายทกรรมม่ย่นีกรรมมาบรรทุกกรรมมาปฏิสารโนทามีกรรมหอมจนมีกรรมไม่ผมีกรรมไม่เล่นเกิดกรรม เป็นผู้ศีรษะมีกามมีที่มุ่งอาศัยอย่งกับมังกรที่สามีัลยาณังวาบากับนางว่าแต่สาทยอย่าโทภวิสามีเราจะทำงานในไว้เป ata, mm ็น hmm. บ <Pe> <ps> ุหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของความยันสุดไปเอวังอเมียทอภินทั้งเรจะไปขีดจตบภังเราทั้งหลายคุณดรแลอย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอ 8องค์วิหารมนาไม่ตายใดเอโอเมธังเอกังสัมมังขอว่าสวัสดิ์อย่างวิหารที่เชตวันนี้อนาถะปิแห่งกาสาอะระเมธตะละขอว่าภิกขุอะมันเตสิภิกขโวติพะทันเตติเตภิกขุขอเอาตัวไปจะโซลงขอไปเราโวจะ มวตายาปิกขเวเทตโอมุติยาอาศัยวิตายาภาวิตายาภพผลิกตายาาณิกตายาวัตุกตายาณุติกตายาปลิจิตายาสุขามาลาตายาเอกาทศานิสังขารปฏิคังขาจะมีเอกาาสาตุขังหุปฏิตุขังปฏิปุจฉินับปาปัขังสุปินังปัสสเดอมนุสยานังปิโยโหติอมนุสยานังปิโยโหติเพวตาละขันตินาสะอาดีวาวิสังวาสทังวากรรมติสุวะตังติตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทัติ อาสามูลาหกือหลังกะโลติุตัลิงอาปะติวิชันโตสามลูกกูฟักโหติเมตายาภิกขเวเจโตมุติยาเสวิตายาภาวิตายาภุริกิตายานิขิตายาวุตุกิตายานุถิ တရားပလတိတရားလုထာမတရားဤမေเอกာသ္စန္နိသံဃာပတိကံခာဟထေနဝေဒေါပနမေတတေတောမြတ္တိအထေဩိသောပနမေတတေတောမြတ္တိအထေတိသာပနမေတတေတောမြတ္တိကတိဟာပရေဟိအနုသောပနမေတတေတောမြတ္တိကတိဟာကလေဟိဩိသောပနမေတတေတောမြတ္တိကတိဟာကလေဟိသာသမာနမေတတေတောမြတ္တိ ပဉ္စဟ <S ess> ာကလည်းဟိအနရထဝနာမေတ္တာဒေတောမြသိသာဟဟကလည်းဟိရောဝနာမေတ္တာဒေတောမြသိသာဟဟကလည်းဟိသာဝနာမေတ္တာဒေတောမြသိကတမဟိပဉ္စဟာကလည်းဟိအနရထဝနာမေတ္တာဒေတောမြသိ สัเปสตาวเวลาพิารณีข้านิคัพเงปิหาลันดูสัพเปนาเวลาพิานหคกนังปิหาลันดูัพเปปุตาเวลาพิอารณีข้าวสิกเตนงปิหารันดูสัเปปุลาเวลาพิจารณีา้หรือตนังปฏิหาลันดูสัเปอัตาวพารณปนาเวลาพิจารณีาวสกเตนองปิหาลันตติมีหิปัญจหากะลิหิอนุโสนเมิจจตโมุติกตะมหิสตตาหากะลิหิอนุโสนณเมิจจะจตโณมุติ ဖ <Sess> ာပာာာာရရာပာာပ်ာာပာခာတတာပသ်။ สิเมหิตทาคะเลโอยโสวะนะเมตตาจิตโตมุตติกะระเมหิตทาคะเลหิริตาวะนะเมตตาจิตโตมุตติคัมเพยะปุราติมายะอิสายะสัตตะเวลาเพื่อชาณิคะลิกะนั่งบะเนี้อะลันตุตาเปปะยินมะยะอิสายะสัตตะเวลาเพื่อชาณิคะลิกะแท่นะบะเนี้อะลันตุตาเปอุตตระยะอิสายะวะ သာ်ာအ်််သာ်ပ်ရ်သာပာပက်ခပာသသသပာသသသာပာကကာကသာပတ်သ်ပာသာတာပာပကခတပ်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 ်။

สัพเพุตตรายายะอิสายะปะณาวะเวลาภะยะปะชาณีค่ะทุกขีตานังบริษัทะด้านตุสัพเพุตตะเนเสายะปะณาวะเวลาอภิยปะชาณีค่ะทุกขีตานังบริษัทะด้านตุสัพเพละเฮมะยะนิสายะปะณาวะเวลาภะยะปะชาณีค่ะนะบริษัทะด้านตุสัพเพะวิมะยะนิสายะปะณาวะเวลาภะยะปะชาณีค่ะทุกขีตานังบริษัทะด้านตุสัพเพุตตรายายะอิสายะปะณาวะเวลาภะยะปะชาณีค่ะทุกขีตานังบริษัทะด้านตุสัพเพทะคินายะอิสายะปะณาวะเวลาอภิยปะชาณีค่ะนะบริษัทะด้านตุสัพเพ เอ่มยยสายาปนาเวลาพิจารณาเรื่องบันตุสาพิบุริมายัยสายานาเอเวลาพิจารณาเรื่องบันตุสาพิุริมาเน่ยสายาปุาเวลาพิจารณาคเรื่องบันตุสาพิบุริมาเนี่ยสายาปุาอาเวลาพิจารณาเรื่องบันตุสาพิุริมาเ่ยสายาุทธาเอเวลาพิจารณาคเรื่องันตุสาพิุริมาเ่ยสายาปุตตาเวลา အပြည့်အစုံချာနေခါလီရတယ်မယ်လည်းဟလန်ဆိုတဲ့ဒူတလိုင်ယံရဲ့ saya putra ဝလာပြချာနေခါလီရတယ်မယ်လည်းဟလန်ဆိုတဲ့တခိနိုင်းရဲဆိုတာ putra ဝလာအပြည့်အစုံချာနေခါလီရတယ်မယ်လည်းဟလန်ဒူတာပေဒီမိုင်းရိုင်တိုင်ရ พุตาเวลาอาภบชาิคาเงแบนีุสอเปะเ็มด้ใพุตาเวลาอาภกชาิคาคือเตังปะิ็ารันตุตสอเปประเม้าุคละเวลาอาภิเาุชาใิคารเรตังปะิาจายุสอบเประเนมสุขละเวลาอาภิเชาคาเร่งปะารันตุสบเปะนไหสุคละเวลาอาภชาิคารือเรงรดนาาุสบเปปะเนย้ใสพุขละเวลาอาภิบุชาใคาือเงะเรันตุสเปะาสาย

पा ला भան खा ली තු é ज ප වෙला ြखा सुके ले ප ස भाव අठभाव බली වෙ भशा खा වෙ බली स sappiamo. จไสายยาอจจะาวปยบนาเวลาปัจจัวชาในข้าวหเองปยลันตุสาเปกุตมายานสายยาอาจะเาว่าปัจัยบันดาเวลาปยิชาาวรอเรองปัจจยันตุ ကဖေဥတရာယိဝိဆိုင်အတဖာဝိဇရဗနာဝိလာအဗိဇအချဏိခာကုရိသံဗလိဟလန်တုသာပေဒမ္မအယတိတရာအတမဝိလျဗနာဝိလာအာရိအဗိဇအနိခာကုကိတဏံဗလိဟလန်တုသာပေဗလမယိဆိုင်အတဖာဝဗရိယဗနာဝိလာအာရိအဗိဇအနိခာလိကတံဗလိဟလန်တုပ္ပာ ကုလဟမယန်သာယေတိယောအဝေလာအပြာဝိဇာဏိခာရေတံဗလိဟလံဒုသပ္ပာပုသမယန်သာယေတိယောအဝေလာအပြာဝိဇာဏိခာရေတံမတိဟလံဒုသပ္ပာကုတလယေသာယေတိယောအဝေလာအပြာဝိဇာဏိခာရေတံဗလိဟလံဒုသပ္ပာကိနယေသာယေတိယောအဝေလာအပြာဝိဇာဏိခာရေတံဗလိဟလံဒုသပ္ပာကုလဟမယန်သာယေတိယောအဝေလာအပြာဝိဇာဏိခာရေတံမတိဟလံဒုသပ္ပာဗတိမယန်သာယေတိယောအဝေလာအပြာဝိဇာဏိခာရေတံဗတိဟလံဒု အရာအရအရှာနီကာရေတာမယ်လည်းဟာန်တူတပအာခရာကနေရဲတဲ့ရေယော สภ G วสภมาชาษวษทว สายนิสัยปลาดิมาญาณนิสัยปุลิสาเวลาอภิรชาตินิาถูกงนำไปขณดูสภาพเพื่อนิสัยปุลิสาเวลาพิจารณิค่าถูกต้งนำไปขณดูสภาเพื่อทลายนิสัยปุลิสาเวลาพิจารณิค่าถูกต้งนำไปขณดูสภาเพื่นื้อเยื่อนิสัยปุลิสาเวลาที่อภิรชาตนิาถูกต้งบรไปขณดู အပေရုမယေဇာယပုရိသဝေလာမေအပ္ပယဉ္စာနိခာတိဘာလိဟလံဒုသပေပုရိမယေဇာယပုရိသဝေလာမေအပ္ပယဉ္စာနိခာတိဘာလိဟလံဒုသပေပုရိမယေဇာယအရိယဝေလာအပ္ပယဉ္စာနိခာတိဘာလိဟလံဒုသပေပုရိမယေဇာယအရိယဝေလာအပ္ပယဉ္စာနိခာတုခိရံဘာလိဟလံဒုသပေပုတ္တလာယေဇာယ၄ရာဝေလာအပ္ပယဉ္စာနိခာတိသေနံပတိဟလံဒုသပေရပိနေဇာယအရိယဝေလာအပ္ပယဉ္စာနိ အလ ியா ဟောဗ <ance> လ <com> ာအပိယဗျာဏိခာလေးနောက်မလေးနဲ့လမ်းတူတူပြေးမှန်းနေအနွေစရာအလ ியா ဟောဗလာအပိယဗျာဏိခာလေးနောက်မလေးနဲ့လမ်းတူတူပြေးတရားမင်းစရာအလ ியா ဟောဗလာအပိယဗျာဏိခာလေးနောက်မလေးနဲ့လမ်းတူတူပြေးနေအေးစရာအလ ியா ဟောဗလာအပိယဗျာဏိခာလေးနောက်မလေးနဲ့လမ်းတူတူပြေးမှန်းနေစရာအလ ியா अभी लाब से आबादी खा गए बल्ले हूं सफे बेली मैली आबेला अब छाने खादी बल्ले हल्दु सफे बोले मियाली आवेराबा खादा बल्ले हूं सफे बल्ले मैया अभी लाभ अब छाखा बल्ले हूे चुलाई सजा लिराब से हवसा खादा ကိုယ်လာကျမ။ယနေ့ saya analiya awela awya pshani khar ga taun bale halan da ppe pa simaya. ယနေ့ saya ali analiya awela awya pshani kha. Tu khetaun bale halan da ppe twa la ya nay saya nay ya awela awya pshani ga le taun bale halan tu la ppe thing nay nay saya nay ya awela awya pshani kha ga taun bale halan da ppe mayi ta ya nay ya awela awela pshani kha ga le taun bale halan da ppe kal mayi ta ya analiya awela awya pshani kha ga taun bale halan tu sa ppe la de mayi saya the wa awela ထဖရာာာဖြရာ

and i'm happy ခနရ်ရ်ှာ်ခာခသြ််ပ်တစ်််ရ်မာသကခ်သင်ပာ်ြ်ပ်မ်ခင််မ်ြ်ာတ်ြ််ပ်လ်ာတ်ခင််သ်စာပ််ခာ်ခခင််ပ််စ်ခ်ြ်ရ်မပ်ပ်ာ်ခတ်ပ်သ်မ််မာပာပ်ာ်ခ်ခ်ာ်လ်စ််််မာပ်ပ်။ အကြိုချာနေခါလေးပဲသောင်းပလေးဟာလန်တော့စာပေပဒဆိုင်ရာသိဆိုင်ပြင်းပြတီကဟာဝလာအခရာချာနေခါလေးပဲသောင်းပလေးဟာလန်တွေစာပေပဒဆိုင်ရာဆရာမင်းပြတီကဟာဝလာအခရာချာနေခါလေးပဲသောင်းပလေးဟာလန်ပြပယ်တက္ကူတလိုင်းဆိုင်ရာပြင်းပြတီကဟာဝလာအခရာချာနေခါလေးသောင်းပလေးဟာလန်ပြပယ်ທາງငိုင်းဆိုင်ရာဆရာမင်းပြတီကဟာဝလာအခရာချာနေခါလေးသောင်းပလေးဟာလန်ပြပယ်ပုလားဒီမင်းဆိုင်ရာကျောင်းဝင်းပြတီက เอาเวลาพี่านี่ค่ทุกที่แต่นางไปได้หลันตุสเภรปจมัยา่สาย่เบริกาอาเวลาพี่าวิชันี่ค่ทุกทางไปได้หลันตุสภั တူတလာယာညေဆာယဝိမ္ပတိကာဝေလာအပယောဈာနိကာယေထုကိယတဏံမလေးဟလံသုပ္ပေသိနေနယာညေဆာယောနိပိနေပတိကာဝေလာအပယောဈာနိကာယေထုကိယတဏံမလေးဟလံသုပ္ပေပေဒီမာယေဓာယာမိနေပတိကာဝေလာအပယောဈာနိကာသုပိတံမလေးဟလံသုပ္ပေဘုပါလီမာယေဓာယာမိနေပတိကာဝေလာအပယောဈာနိကာလူကိရံံပလေးဟလံသုတိအိမေသာဟာကလေသာဝလဝမေသာဇေတောနုပိသပေသံသတ္တနံပိရဏံဝတိထဝါအပအပိလိုက် นายะอุปาคาตาวัชตะวานุปาคาเตนะสันตาพังวัชตวาอสันตถาเปนะปะเลียธานาวัชชะวาอปะเลียธานินาวิเหสังวัชชะวาวิเหสายจันสุปิจตตาเวลินโอหุนตุมาเวลินโอทุกิโนหุนตุมาวทุกิโนสุขิตตาหุนตุมาทุกิตตาจีมีหิจิตตาภะเลหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตตาตังธรรมมองเจตยาติติเจโตสัพพะยาปาทะปัลยุทธานิหิเมตติติ วิมุตติเมตตาเจโตมุตต,ติชาติเมตตาเจโตมุตติเมตมตาพระมววิหาราภาวนานิสุตา 19. เก้าเทวตาโยชนคธา ทุกขปาทาเตนิทุกขาปาทาเตนิปยยโสกาปาทาเตนิปยยโสกาหํตุลาเปยิบางนิโนเอตอวตารจัมเหอิลัมปตํปุณเนทํสัพเพเทวานโมทํตุสัพพสัมปทิสิทธิยานะอนันตํเตปาทายะเสยตํลาคันตุสาวทาภาวนาภิระตะหํตุขจํลุเทวตาคตาสัพเพพุทธาเวลาปาทาปฏิฆานันติยังผลอนันตานังเตติเจยลภํมนฺฑาอมิลาปโสสัพเพพุทธาเวลาปาทาปฏิฆานันติยังมลนอนันตานังเตติเจยลภํมนฺฑาอมิลาปโส ส ality, ัเพพบุตเจ้าเวลาปัต้าบ <ส omer, S 2> ัจเจกันนั้นเดี๋ยวงพนังอัท่านจานนั้นจะเจียมแล้วก็มันท่ามีสาบปะสซสเพพบุตเจ้าเวลาปัต้าบัจเจกันนั้นเดี๋ยวงพนั่อท่านตานนั้นจะเจี๊ยมแล้วมันท่ามีสาปะสซ สัพเพหูธาบลาปตาบัติกานันจะยังม่หลงอันนั้นตานันจะเจเจราก็มันทาไม่สับปะโซสัพเพหูธาบลาปตาบัติการนันจะยังม่หลงอันนันตานันจะเจเจเราก็มันทาไม่สับปะโซสัพเพหูธาบลาปตาบัติการนันจะยังไม่หลงอันนันตนันจะเจเจเราก็มันทาม่สับปะโซสัพเพหูธาบลาปตาบัติการนันจะยังไม่หลงอันนันการนันจะเจเจเราก็มันทาไม่สับปะโซสัพเพหูธาบลาปตะบัติการนันจะยังเม่หลงอันนั้นการนันจะเจเจเรากมันทาม่สับปะโซ ด้วยนุภาพแห่งขิตใจที่ถ่านและนุภาพแห่งความเพียรเรืนี er are, ้ส่งให้การบูชาพระเจ้าตาไต้ด้วยการถ่ายเทยานวดสนนนัสสุภะวิลิตนะครับอาค้าขาเหล่านี้ขอความถุกและบัดดีจงเปิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนเจ้าทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเวรได้ทั้งหลายปวดในอนุโมทนาในการสวดถ่ายเทมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อทนมโนทนาแล้วปวดดำเมความให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพิทายยอดเสด็เหียนยอดเสด็จเด่นเลข668ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สามเพื่อนนี้เพียงด ทุกการเทิร์นถุก